รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถเก๋งมือสองให้ท่านได้รับชมนะคะ ซึ่งคันนี้ก็เป็นรถราคาตัดเงินสดอีกแล้วค่ะ ราคาตัดนะคะจะถูกกว่าผ่อนเยอะเลยนะคะ ท่านใดได้ไปใช้คุ้มๆค่ะ แต่สนใจอย่างไรแนะนำให้ไปดูตัวรถก่อนนะคะ เพราะรถมือสองแต่ละคันผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ซึ่งเจ้าของเดิมในการใช้งานก็จะแตกต่างกันไป ในเรื่องของการทนุถนอมและระยะทางด้วยนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะเป็นรถ Honda City ค่ะ ปี 08 ตัวท็อป เครื่องยนต์ 1,500 cc SV ค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แพดเดิ้ลชิพ จัดทรงลงแม็กเรียบร้อยนะคะ ใส่ท่อลั่นๆ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ แอร์เย็น ภาษีพรบปี 67 รถขับใช้งานวิ่งได้ปกตินะคะ ไปตามสภาพค่ะทุกท่าน ภาษีขาดนะคะ ราคา 109,000 บาทค่ะ ราคาเงินสด เกียร์ออโต้นะคะ ขับวิ่งได้แต่เน้นตามสภาพค่ะ บางจุดอาจจะต้องเก็บงานเล็กน้อยนะคะ ท่านใดสนใจดูรถกันก่อนที่ ตัวเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ นัดหมายและสอบถามนะคะ ติดต่อ ตามเบอร์โทรศัพท์และ ID LINE ใต้คลิปนะคะ ช่องทางในการติดต่อผู้ขายรถยนต์คันนี้ค่ะ admin ใส่ช่องทางการติดต่อให้เรียบร้อยแล้ว ก่อนจากกัน comment สติกเกอร์ไว้ทักทาย admin ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ